พื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมาเป็นฐานที่มั่นของเขาในขณะที่พรรคใหญ่ๆอย่างพลังประชารัฐและเพื่อไทยเนี่ย ก็มีความมั่นใจว่า น่าจะได้สสที่นครราชสีมาทั้งหมด นะคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภเขาเชื่อว่าไม่มีพรรคไหนได้สสที่นครราชสีมาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้มันยากเกินไป ท่าทีของพรรคชาติพัฒนาเป็นอย่างไรในการเตรียมความพร้อมส่งผู้สมัครครั้งนี้ ลองฟังจากปากคนซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาของพรรคเป็นพี่ชายของหัวหน้าพรรค คุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ
แต่เรามีความเชื่อมั่นว่านโยบายเราเนี่ย โดนใจ เพราะเป็นนโยบายที่สืบทอด วิธีคิดมาจากท่านพลเอกชาติชายที่ประสบความสำเร็จแต่อดีตนะครับ เหมือนกับที่ว่า เศรษฐกิจยุคทองของนาชาติเอากลับมาให้ได้ เราจะทำสิ่งนั้น ฉะนั้นถามว่า เราจะได้รับเสียงได้รับความนิยมแค่ไหนเนี่ย เราก็คิดว่าเราทำงานเต็มที่แล้ว เหมือนนักกีฬา ฝึกซ้อมเต็มที่พร้อมจะลงสนาม เพราะว่าวันนี้เราได้นำเสนอ ผู้สมัคร 279 ท่านจากเขตเลือกตั้ง แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์อีก 63 ท่านนะครับ เราก็พยายามคัดเลือกนะครับ คนที่เราคิดว่ามีคุณภาพแล้วก็ทำงานได้ คือเรามองสองอย่างนะครับ มีคุณภาพแล้วก็ทำงานตามนโยบายด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าถามว่าจะได้กี่คนผมไม่ทราบจริงๆนะ เพราะว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้ มีปัจจัยมากมายที่วิเคราะห์ยากคาดการณ์ยาก แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นภูมิคุ้มกันเราดีที่สุด ก็คือ ทำให้ดีที่สุดทำให้สมบูรณ์ที่สุด ฉะนั้นวันนี้เราก็มั่นใจว่าเราได้ทำงานเต็มที่แล้วในช่วงนี้นะแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย ก็จะเป็นขั้นตอนของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งแล้ว มั่นใจว่าได้เท่าไหร่ คืออย่างนี้แล้วกันนะ พรรคเราเนี่ย ถ้าเกิดทางการเมืองเกิดที่โคราชโดยท่านชาติชาย ฉะนั้นฐานที่มั่นใหญ่ของเราเนี่ยอยู่โคราช ในการทำศึกทำสงครามอะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องยึดฐานที่มั่นให้ได้ นะครับเนี่ยเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบเหมือนกับเวลาเราจะทำอะไรเนี่ย เราต้องยึดฐานที่มั่นของเราให้ได้ ฉะนั้นทางการเมืองเนี่ย โคราชเหมือนกับฐานที่มั่น ฉะนั้นเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายด้วย เป็นเรือนตายของชาติพัฒนาด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องสู้เต็มที่ นะครับ แล้วก็ ยังมั่นใจว่า ผลงานที่ผ่านมานะครับ ความผูกพัน และสิ่งที่เราทำและก็ความต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอที่เราทำเนี่ย เราก็ยังมั่นใจว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน แต่ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนนะครับ เพราะวันนี้ ตัวเลือกเยอะมาก มีพรรคการเมืองเกิดใหม่ขึ้นเยอะ ทุกคนเขาก็พยายามที่จะนำเสนออะไรหลาย ๆ อย่าง ฉะนั้นพี่น้องประชาชนตัดสินว่าอย่างไรก็ตามนั้น ผม
มั่นใจขนาดนั้นไหมคะ
ว่าใครที่จะได้ที่ 14 เขตที่โคราชเนี่ยยากนะครับ คิดได้แต่ผมว่ายากอะไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเห็นนะผมว่ายากครับ
คาดหวังไว้สูงสุดเท่าไหร่อะคะ
ฮะ ก็อย่างที่บอก ทำให้มันเต็มที่นะครับ ได้แค่ไหนก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนนะ
ตอนนี้มีประเด็นปัจจัยอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญต่อการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในสิ่งที่ท่านเห็นกังวลหรือว่าเห็นว่ามันเป็นการสู้ศึกที่ยากครั้งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ก็มันก็ผมก็ว่าเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะเหนื่อยกว่าทุกครั้งนะคล้ายๆว่าเหมือนกับว่า กติกาเปลี่ยน นะครับกติกาเปลี่ยนแล้วก็ กฎหมาย ต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ใหม่ แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชน ในการใช้สิทธิ์นะครับก็มีการได้รับข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายมากขึ้นคนรุ่นใหม่คิดยังไงและพรรคการเมืองก็เกิดขึ้นเยอะ แล้วก็การแข่งขันเที่ยวนี้สูง สูงมากๆนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเที่ยวนี้เป็นศึกหนักของทุกพรรคอะ
จะอยู่ในแคนดิเดตนายกของพรรคไหมคะ
ผมไม่ทราบบัญชีรายชื่อไม่มีผมไม่รู้เขาตกผมไปหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ <laughs> ไม่มีบัญชีก็ไม่มีก็ผมก็บอกอยู่แล้วว่าเนี่ย ก็ทำงานการเมืองมาเยอะนะก็มีโอกาสทำงานให้พี่น้องประชาชนมาเยอะแล้วก็พรรคชาติพัฒนาเนี่ย ก็เป็นพรรคที่ท่านชาติชายตั้งเอาไว้และท่านก็สั่งผมไว้เสมอ ว่า ท่านไม่อยู่ก็ต้องดูแลพรรคชาติพัฒนาให้เป็นพรรคของคนโคราชฉะนั้นผมก็มีหน้าที่หนึ่งอะอะไรที่ผมช่วยพรรคได้เนี่ยผมก็ทำให้ทุกอย่างอะนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งหรอกเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
ตอนนี้รายชื่อของ ในบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
พรรคเขายังไม่ได้คุยกันจากวันนี้ไปคงจะคุยกันแล้วล่ะนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทีละ step นะเปิดตัวที่โคราชมาเปิดตัวกรุงเทพวันนี้เปิดตัวทั้งหมดแล้วต่อไปนี้ก็เหลือเวลา 2-3 วันแล้วทางพรรคเขาคงจะหารือกันเรื่องนี้
นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูคือนักการเมืองรุ่นเก่าในรอบนี้เนี่ยมีหลายคนซึ่งลงสนาม บางคนไปลงกับพรรคซึ่งไปชูพลเอกประยุทธ์บางคนลงกับพรรคเดิมของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยและไม่ว่าอยู่ที่พรรคไหนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดในครั้งนี้นะฮะ มันเป็นยุคเปลี่ยนผ่าน จากนักการเมืองรุ่นเก่ารุ่นเดิมไปสู่นักการเมืองรุ่นใหม่ แต่ยุคเปลี่ยนผ่านจากรุ่นเก่ารุ่นเดิมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะ ยอมสละอำนาจให้กับรุ่นใหม่อย่างง่ายๆนะฮะเดี๋ยวรอดูฝีมือของคุณสุวัจน์ในครั้งนี้ ว่ายังมีความสามารถขนาดไหนในการรักษาพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งในจังหวัด นครราชสีมา